สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้หนูก็จะมาแนะนำพี่ๆเกี่ยวกับการตาก ผิวมะกรูดให้สวยในหน้าฝนหรือว่าในช่วงที่ไม่ค่อยมีแสงแดดให้เรานะคะ หรือว่ามีแดดแค่ครึ่งวันและอีกครึ่งวันก็เป็นร่มนะคะ หรือว่า แดดไม่เพียงพอต่อการตากนั่นเอง อันนี้ก็ฝานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะมาแนะนำพี่ๆก็คือ พอเราฝานเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามองออกไปข้างนอกแล้วว่าแดดอ่อนนะคะ ให้เราเนี่ย เอาเขาไปผึ่งในที่ร่มก่อนนะคะ เปิดพัดลมใส่นะ เปิดพัดลมใส่นะคะ อ่าก็คือตากในที่ร่มสักหนึ่งคืนนะคะ ตากในที่ร่มหนึ่งคืนเนี่ยตื่นเช้ามาในผิวเขาจะแห้ง พอผิวเขาแห้งแล้วเนี่ยนะคะ ช่วงเช้าช่วง อ่าเก้าโมงสิบโมงเนี่ยแดดจะเริ่มออกใช่ไหมคะ แล้วเราอยากให้เขากรอบ ถ้าใครที่เป็นพื้นปูนนะคะ ก็เอาผ้าใบ ผ้าใบเนี่ยไปปู แล้วก็ ค่อย เอาเปลือกที่เราตากลมไว้ทั้งคืนเนี่ยไปไปตากแดดนะคะ ทำไมหนูถึงแนะนำให้เป็นผ้าใบปูพื้นปูน ความร้อนจากพื้นปูนนะคะ เพราะว่าแดดมันแดดมันไม่พอใช่ไหมคะ ถ้าเรา ตากบนตะแกรงเป็นตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แดดความร้อนของ อากาศเนี่ยที่จะต้องช่วยให้เขาแห้งกรอบเนี่ยไม่พอ ก็เลยต้องใช้เป็นพื้นปูนที่ อยู่กลางแดดแล้วก็ปูผ้าใบเพื่อที่ให้ความร้อนของเขาเนี่ยช่วยนะคะ ช่วยผัดเอา ความชื้นในผิวมะกรูดของเราเนี่ยออกไป มันก็จะส่งผลให้ ผิวมะกรูดของเราแห้งสวยแล้วก็ กรอบนะคะ ที่สำคัญเลยคือสีของเขาจะไม่เปลี่ยนค่ะ สีของเขาจะไม่เปลี่ยนเพราะว่า เราได้ตากลมมาทั้งคืนและมันแห้งนะคะ มันแห้งแล้วแล้วเราก็รอให้เขากรอบแค่นั้นเอง ทำไมถึงใช้วิธีนี้หนู เป็นประสบการณ์ โดยตรงเลยก็คือ พอปอกฝานเป็นชิ้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนูอ่ะ เอาไป เอาไปตาก เอาไปตากแดดเลยนะคะ แต่ว่าแดดเนี่ยอ่อนแดดไม่พอ ส่งผลให้ผิวของเขาเนี่ยค่ะตายนึ่ง ก็คือ มันจะเป็นแบบเหมือนสุกอะนะคะ เหมือนเวลาเราเอาผล ของมะกรูดแบบเนี้ย ไปวางไว้ แล้วเขาก็เริ่ม เริ่มสุกหรือว่าเจอความร้อนแค่ เป็นจุดๆนะคะ แล้วเขาก็จะสุก เขาจะเหลืองสุก เออ เป็นแบบนี้ค่ะ แบบเนี้ย เริ่ม อันนี้คือมันไม่ได้เกิดจากการตายนึ่ง แต่เกิดจากการที่เราเก็บไว้แล้วมันมันช้ำนะคะ อันนี้ไม่ได้โดนแดด ไม่โดนอะไรนะ ไม่ได้โดนความร้อนอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนูก็เลยต้องมาแนะนำให้พี่ๆเอาไปผึ่งลมไว้ก่อนหนึ่งคืน แล้วตื่นเช้ามาพอเขาแห้ง เขาแห้ง อันนั้นน่ะคือการที่เราผึ่งลมไว้หนึ่งคืนเนี่ย เขาแห้งสนิทแล้วนะคะ แต่เขายังไม่กรอบ เขายังหนึบอยู่นะคะ แห้งสนิทหมายถึงว่ามันเวลาเราจับไปเนี่ยไม่มีความชื้น ไม่มีอะไรติดเราแล้วนั่นเองนะคะ ไม่มีความชื้นจากผิวขึ้นมาแบบนี้ อันนั้นน่ะเรียกว่าแห้งสนิท แต่ยังไม่กรอบตามตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดอีกทีหนึ่งก็คือปอกเสร็จแล้วเอาไปผึ่งลมหนึ่งคืนนะคะ ผึ่งลมหนึ่งคืนแล้วเช้ามาสักเก้าโมงสิบโมงแดดเริ่มแรงเราก็เอาไปตากแดด ไปตากจนถึงเย็นเลยนะคะ จนถึงสามโมงสี่โมงหรือจนกระทั่งแดดหมด สีก็จะสวยแล้วเขาก็จะกรอบพอดีนะคะ สีของเขาเนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนไปเหลืองไปไปแบบไอ้นี่เลย คือมันมันสวย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูสีที่หนูทำแบบที่แนะนำพี่ๆมานะคะ โอเคค่ะพี่ๆคะ อันนี้หนูก็พาพี่ๆมาดูสีที่ทำอย่างที่หนูแนะนำพี่ๆมานะคะ พื้นที่ที่หนูปูเสื่อตรงนี้จะเป็นจุดจุดที่หนูตากลมไว้หนึ่งคืน อันนี้คือสีของเขานะคะ สีหลังจากที่พอเราผึ่งลมไว้หนึ่งคืน ตื่นเช้ามาพอแดดเริ่มแรงเราก็เอาไปตากแดด พอเราตากจนถึงเย็นเลยเนี่ย หรือว่าจนแดดหมดเลยเนี่ย เขาจะสีสียังสวยอยู่แบบนี้เลย เพียงแต่ เอ้ยไม่ใช่ สียังสวยอยู่แบบนี้เลย แล้วก็แห้งกรอบด้วยนะคะ ฟังเสียงนะคะ นี่ นี่นะ หนูชอบหักนะคะ เพราะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขากรอบจริงนะคะ อันนี้คือเขียวๆแบบนี้เลยนะ นี่กรอบมากนะคะ ลวงมา พี่ๆลองไปทำตามดูนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงสามารถทักแชทมาถามได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจนะ หนูก็มือใหม่เหมือนกัน แนะนำกันได้นะคะ บ๊ายบาย